ฟ้าบดมืดคำสายน้ำหยุดไหล พอยอดปลายใบไม้บ่ไหวบ่เซอ สายลมหยุดนิ่งบ่ปัดกิ่งไม่เนิงสิ้นแล้วตีป้องของสยามเมืองไทย
ยอวันตาแก้วฟ้าองค์ไทย เปียวเตียนเกยใดพลิ้วไหววาวแสงพลันมามืดมิด ทั่วทิศระแหงเปลวเตียนอ่อนแห้งสิ้นแสงป้อเจ้า แผ่นดินหม่นมอง แสงทองล้นเกล้าเหลือเพียงห่มเงาละไว้ สิบสามโศกสันวันลาองค์ไทยจากไปบ่ได้เอ่ยกำ อะไรป่อฟ้า เป็นนักหนานำป่อพระทรงธรรมนำไว้ไตละ เกิดแก่เจ็บตายเป็นไปตั้งหน้า ผ่องพวงประชาบ่ปนสิ้นแล้วป่อหลวง เศร้าสวงเหลือล้น โพใหญ่ไร่ต้นกิ่งใบ เจ็ดสิบปีพ้นทรงทนกายใจเปื้อผ่องไทยยิ่งใหญ่บ่น้อย พระราชกรณีวิธีแบบถอย จักได้ตามหอยป่อไว้ อยู่อย่างปอเปียงเยี่ยงองค์ตั้นไทยจัดสรรปันได้ให้นา น้ำท่วมฝนแล้งแกล้งดินปัญหาองค์พระราชา หาตั้งแก่ใด นานับโครงการเหนือตกออกใต้ องค์ราชาไทยคนคิดน้ำเน่าเสียหายทรงได้พินิจประดิษฐ์ได้โดยปรีชาสร้างกังหันน้ำเลิศล้ำนักหนาชัยพัฒนา องค์ฟ้าทำได้ ยังมีหลวงหลาย พองพวงเหนือใต้ป่าละมีไปตัวแคว้น ลำปูนถิ่นเหนือแผ่เพื่อตัวแคว้นเสด็จนักแน่นดำเนินสาวเจ็ดหนครั้ง ราชกองสรรเสริญทรงพระเจริญดังเกินโลกลา บัดนี้มนมอง แสงทองเจิดจ้าสิ้นเจ้าราชาองค์ไทย เตียนมอดมวยแสงสำแดงเอาไว้เหลือเพียงแต่ไส้มืดดำ เหลือหูบหิงฝ่าไว้สาประจำจากนี้จากทำตามกำป่อฮือ ขอปารมีปกเกล้าทรงยื้อจากไทยระบือยิ่งนัก แผ่นดินป่อหลวงทั้งปวงพร้อมพักจงรักพักอันทำดีขอถวายน้อม ต้อมบาทวิธีฮักสามัคคี จากนี้ไปนะ น้อมสู่สวรรค์ ข้าไหลโลกละขอร้องบาตาจัดพบ สิบนิ้วเกศา ปูจากาบนบ จวบจบสูญสิ้นจีวา ขอวันตา อะไรอย่างนี้เต้าอีวาดวางลง ก่อนแลนาย
ยศหดปืนนาเข้าแผ่นดินแห้งแย้วมาอุดมสมบูรณ์ พระเสโทไหลย้อยบาสุดซ้อยหายสูญน้ำเหงื่อโตนบุญไหลลดตนกาฮือพลิดอกออกผลกับคนใต้ลุ่มฟ้า
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดบ่ได้ ข้าพระพุทธเจ้านายธีรวัฒน์จักแก้วรังสีเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่แปดตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนผู้ประพันธ์ก้อนไก่ลำนำกำข่าว